โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoyGame-Chew นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรจูน 350Z นะครับ สเต็ป 414 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยครับ ไป โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็สเต็ปคันนี้ก็จะเป็น 414 นะครับ นี่ด้านขวามือเลยนะครับ สเต็ป เดี๋ยวเรามาดูสูตรจูนกันครับ นี่สูตรจูนก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันครับว่าเสร็จยังไง ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับ ถ่วงเดิมนะครับ ถ่วงเดิม อันนี้ถ่วงเดิม เดี๋ยวเราจะไปลอง test ให้ดูกันเลยนะครับ ไป โอเคครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะครับ ตั้งแต่นี่ไปถึงนู่นนะครับ ไปถึงหลังเขา ไป 3 2 1 ไป ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ จังหวะนี้ตอนนี้ก็ขึ้น 400 แล้วนะครับ 500 ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ 600 ครับ จังหวะนี้สับเกียร์ 7 แล้วเรียบร้อยครับผม ตอนนี้สับเกียร์ 7 แล้วนะครับ โอ้โห ไปครับ 650 660 แล้วนะครับ จังหวะนี้ ยังไง อุ้ยขึ้นไวนะครับ ขึ้นไวอยู่ 670 ครับ เฮ้ย ตัดที่ 670 กว่าๆนะครับผม นี่ รถคันนี้นะครับ นิสสัน 350Z นี่ มันเปิดฝาโปร่งได้นะครับ คันนี้เป็นรถเติมนะครับผม คันนี้เป็นรถเติม นี่ ตามนี้เลยนะครับ สภาพรถก็สวยพอใช้ได้ครับ สวยนะครับ สวยนะ เดี๋ยวเราไปลองหาแข่ง 400 เมตรกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเจอตอนที่เจอคู่แข่งกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เจอคู่แข่งแล้วนะครับ นี่เลยเรามาดู โอ้โห เจอ EK ด้วย แล้วเจอ EK ด้วยนะครับเนี่ย งานหยาบเลยอะ โอ้ยวิ่ง7วิครับผม อันนี้มันก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ทาง 400 เมตร มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นสเต็ปดันโลนะครับ น่าเป็นเหมือนสเต็ปดันโล อันนี้ผมจูนดันโลไว้นะครับ ที่เอามาแจกทุกๆคนนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ใครที่อยากให้ผมจูนรถอะไร แจกสูตรเกียร์รถอะไรสเต็ปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้าเกิดทำได้ผมก็จะทำนะครับ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคและ ก่อนจะไปนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจด้วยนะครับ ชื่อตามชื่อช่องผมเลยนะครับ พิมพ์ไปใน YouTube เอ้ยพิมพ์ไปใน Facebook นะครับ JoyGame-Chew นะครับผม อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับ กิจกรรมทุกๆอย่างใครที่อยากเล่นกับผม จะแจ้งไว้ที่หน้าเพจเลยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค และใครที่อยากให้ผมจูนรถอะไรนะครับ หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ และอันไหนผมทำได้ผมก็จะทำออกมาให้นะครับผม ถ้าเกิดผมว่างนะครับ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เพจด้วยนะครับ ครบ100เพจครบ100คนนะครับ จะแจกไอ้นี่จะแจกรถสเต็ปนะครับ 2-3 คันนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะแจกกี่คันนะครับ แต่ 2-3 คันบวกแน่นอนครับ โอเค ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย